ครับผมพลตำรวจตรีเจริญศรีวณิช รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้นะครับก็มานำเสนอในเรื่องของ เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมามีคดีในเรื่องของ การชนแล้วก็รถชนกันนะครับแล้วก็ข่มขู่เรียกร้อง เงินจากคู่กรณี นะซึ่งเหตุเกิดที่ ในหลายๆจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับแต่ว่ามีผู้ต้องหาเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาเป็นคนอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด นะซึ่งเป็นกระบวนการใหญ่ นะครับท่านพลตำรวจโทเดชณรงค์สุทธิชาบัญชา รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้มีความห่วงใย นะครับก็ได้สั่งกำชับมา ในจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับให้สืบสวนติดตาม กลุ่มหรือว่าแก๊งของ คนร้ายกระบวนการเหล่านี้นะครับ ทำทีเป็นพฤติการทำทีเป็นรถชน แล้วก็ลงมาจอดรถแล้วก็ เรียกคู่กรณีมา ข่มขู่แล้วก็เรียกร้องเงิน โดยที่พยายามไม่ให้เรื่องไปถึงเจ้าที่ตำรวจ นะก็มีผู้เสียหายหลายรายที่มาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี นะครับมารู้ตอนหลังว่าที่แท้ก็คือแก๊งพวกตบทรัพย์นั่นเองนะครับไม่ใช่เป็นการเกิดอุบัติเหตุแบบปกติทั่วไปธรรมดา นะครับรายละเอียดเนี่ย ทางผมได้มอบให้ทาง ท่านพันเอกสิงห์ทอง พลลานะครับรองผู้การจังหวัดภูธรร้อยเอ็ดนะครับลงไปตรวจสอบดูแล้วผมก็ได้ไปร่วมด้วยนะครับกับทางจังหวัดและกับทางฝ่ายทหาร นะในพื้นที่ของอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจริง นะครับเป็นทั้งหมู่บ้านเลยครับรวมตัวกันแล้วก็ มีพฤติกรรมเช่นว่านี้นะครับตรงตรงนี้ ก็อยากนำเสนอให้ทางพ่อแม่พี่น้อง ได้รับทราบเกิดมีเหตุที่เกิดขึ้นของใหม่หรือของเก่า นะถ้าที่ผ่านมาแล้วก็สามารถที่มาแจ้งความร้องทุกข์ในพื้นที่ต่างๆได้ ถ้าเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับท่านมาแจ้งความร้องทุกข์ได้เลยนะผมจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกลุ่มพวกนี้ และเรามีการไปปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้าน เป้าหมายนะครับขณะนี้ทางกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มหรือแก๊งพวกชนแล้วตบทรัพย์เนี่ย ได้หนีออกนอกพื้นที่ไปเกือบหมดแล้วนะครับบางคนก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจมาให้การรับสารภาพกับทางเจ้าที่ตำรวจ นะซึ่งขณะนี้ในสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดนั้นก็มีคนมาเริ่มทยอยมาแจ้งความ นะครับแล้วเราได้รับคดีไปแล้วแล้วก็ออกหมายจับกำลังเร่งรัดติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาต่อไป นะครับฝาก ประชาชน ทุกๆท่านด้วยนะครับท่านได้รับชม หรือรับได้รับทราบข่าวทางนี้นะครับ ท่านขอให้มาแจ้งความกับสถานีตำรวจได้เลยนะครับเราดำเนินการอย่างเต็มที่ขอบคุณครับด้วยความห่วงใยจากตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบคุณครับ
พฤติการโกงของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ จะไปหยุดเลือกเหยื่อที่สถานีบริการน้ำมัน หลังจากเลือกเหยื่อได้แล้ว ก็ เหยื่อที่ถูกเลือกนี่จะเป็นเหยื่อคนวัยกลางคนหรือสูงวัย แล้วก็เป็นหญิงที่มาคนเดียวหรือมากับเด็ก ท่าทางจะเป็นคนมีฐานะ หลังจากเลือกเหยื่อเสร็จ กลุ่มคนร้ายจะใช้รถสองคัน คันแรก ก็จะแซงรถเหยื่อขึ้นไป คันที่คันหลังจะวิ่งตามมาห่างๆ ระหว่างที่เหยื่อกำลังจะแซงรถคันแรกที่วิ่งช้าเป็นปกติ รถคันหลังก็จะบีบแตรยกไฟขอทางให้สัญญาณเหมือนรถจะชนกัน เป็นเหตุให้เหยื่อตกใจแล้วก็เปลี่ยนช่องทางรถไปทางด้านซ้าย ทำให้รถเฉี่ยวชนกัน ส่วนรถคนร้ายที่วิ่งตามหลังมาก็จะวิ่งผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเกิดเหตุ ก็จะลงเจรจาแล้วก็เรียกเอาทรัพย์สินจาก เหยื่อที่ ที่เข้าใจว่าตนเองเนี่ยเป็นคนชนแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ ถ้าท่านประสบเหตุ ก็ขอให้ตั้งสติให้ดีแล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าพนักงานตำรวจหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง และที่สำคัญก็คือให้ ดูตำหนิรูปพรรณทั้งคนร้ายทั้งรถ ถ้าเป็นไปได้ให้ถ่ายภาพไว้ เพื่อที่จะได้เป็นพยานหลักฐานในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ทางสถานีตำรวจภูธรจังหารได้จัดทำข้อมูลไว้ ถ้าท่านเชื่อว่าตกเป็นเหยื่อและพนักงานสอบสวนท้องที่ใดที่ได้รับแจ้งความร้องทุกข์ให้ประสานข้อมูลมาที่พันตำรวจโทอานนท์โยธการี รองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหาร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม สาม หนึ่ง เก้า เก้า ขอบคุณครับ